โอเคให้ตายสิท่านผู้ชมผมอย่างชอบเลยผมลืมอัดเสียงระบบเอ่อเสียงในไมค์อีกแล้ว โอ้ท่านผู้ชมโอเคต้องเริ่มใหม่เลยแล้วดูดิ อุตส่าห์ไปถึงดะโอ้โหอุตส่าห์ถึงบานประตูที่แบบห้องที่ใกล้ที่สุดคือห้องเจ็ดสิบหกแล้วนะ โอ้โหตายแล้วอุตส่าห์พยายามมาเนิ่นนาน ความพยายามผมสูญเปล่ามาเลย โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองครับโจบันจากช่อง Nefuma JoBun เองวันนี้คุณอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grace ในเกม Roblox กันนั่นเองแม่วันนี้ผมได้กลับมาเล่นเกม Roblox อีกครั้งและสาเหตุที่ผมกลับมาใช่ครับเกมนี้มันไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่อะนะ แต่มันเริ่มกระตุกแล้วแต่ว่าก็ถือว่าดีหน่อยโอเคเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเกมนี้ก็เหมือนกันเหมือนเกมดอแหละเออ เข้าไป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  โอเค โอ้ยแสบแก้วหูโว้ย สาวว่าเสียงไปแล้วไม่ใช่เหรอ ยี่บอย อุตส่าห์เล่นไปแล้วกูต้องมาทรมานกับเกมหานี่อีกแล้วเหรอ โอเคมาผมจะ free running เลย รอบนี้คลิปจะไม่ไม่นาน รอบนี้ผม free running Rider Kick โอ้ยกูพร้อมแล้ว แม่งต้องกลับมาเล่นใหม่สู้ปกี้กา เฮ้ยเร็ว เปิดเปิด ยอดเยี่ยม เฮ้สมัยเวเตอร์เชอร์ทีนี้ต้องหาห้องที่มีแสงห้องที่มีแสงห้องที่มีแสงครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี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  นั่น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 ไอ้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 โอ้ โอ้ ฮ่าฮ่านี่แหละคนที่มีประสบการณ์ เริ่มสบายก็ตรงนี้แหละไอ้หนุ่ม พี่มีประสบการณ์แล้วไอ้น้องโอเคอยู่บ้านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ก็ <coughs> มา ไป รอบนี้มันจับเวลา ยี่ไปแล้ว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 โอ้ยรีบเลยน้อง รอบนี้มันจับเวลาด้วยไงประเด็นน่ะ เราเราเราประตูอย่านึงไงอย่านึงไงเอ้ยเร็ว โอ้ยเพ่นระทึกแล้วโอ้ยจุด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 เร็วเร็วเร็วแล้วกระโดดสิกระโดดเออ Rider Kick ซุปกิกาซุปกิกามาเตอร์บายเยเอ เอซุปกิกาซุปกิกา ห้องห้องห้องที่มีแสงห้องที่มีแสงซุปกิกาโอ้ shit อ่ะ แล้วมันจะลื่นขึ้นไปด้านบนทำไม โอ้ยกูสาจะแบบ free running ให้เกมจบไวๆแล้วจะแท้ ไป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 มากันต่อมากันต่อ แม่ง ก็เป็นเพราะความสับเพร่าผมเองแหละที่ไม่ยอมเปิดไมค์ไมโครโฟนเอาไว้แม่งเผลอปิดโอเครอบนี้จะ free running แล้วเอ้าหนึ่งสองสามไป เยี่ยม super giga แบบเบาบางเปิดประตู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 แล้ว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  super giga super giga และ super giga super giga ยี่วิ่งไปเลยจีสิงย่อย่อย่อวัดใจยะเร็วสิเออโอ้ย มันมาแล้ว super giga ซุป super super giga โอ้ไม่ทันแล้วท่านผู้ชม อ่ะเข้ามาเปิดไฟ วิ่ง super giga ไปไปไปกูไม่กูไม่ ไม่รอแล้วยี่ โอ้ ไปแล้ว super giga มาพอแล้วกูมาพอแล้วยี่ ยี่ ยี่ โอเคพร้อม พร้อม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  ไปแล้วอย่ามีบานแบบ super giga นะไอ้สัส เฮ้ยมามามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้โอ้ shit โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยสับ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  โอ้ขอขอขอพักขอพัก โอ้ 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 เออ โอเคโอเค โอเค มาไปกันต่อรอบนี้มันจับเวลาแล้วสองนาทีไป ยี่ไปแล้ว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  super giga ไม่งั้นกดผิด super giga ด้านล่างคือ super giga super giga super giga yeah boy อี มาแล้วมาแล้วกระโดดกระโดดกระโดด jumper สีชมพูน่ารักใสใสบานนี้แม่งมีได้สัส โอ้ย super giga โอ้ shit ฮ่ามันแอบกูล็อก ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ยถูเร็วเร็วเร็ว step step กระโดดสิเฮ้ย เออ จะช้าก็ตรงนี้แหละไอ้เวนมาประตูมาประตูมาประตูรอบนี้จะมาอีกรอบนึงใช่ไหม รู้นะ กูรู้ มึงจะมาอีกรอบใช่ไหม โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ shit โอ้ shit เฮ้ยนี่จับแล้วโอ้ย วู้ วู้วู้วู้ ย่าบอย ไม่ได้แดกกูหรอก ย่าเฮ้ยเท่าไหร่วะบานประตูเท่าไหร่วะเอ่อห้าสิบโอเค โอเค โอ้ โอเค ถึงบานประตูที่ห้าสิบแล้วเย้บอยโคตรดีเลยทีนี้รอบนี้เอ้ยถ้ารอบนี้เราชนะเรามีสิทธิ์ได้ไม่ดีมันอาจจะไม่ถึงบานประตูที่ห้าร้อย ชี่ไม่ใช่ห้าร้อยดิ ไม่ถึงบานประตูที่ร้อยดิ เอาแล้วไง <coughs> รอบนี้อันนี้ อีกอันหนึ่ง ห้ารอบนี้ โอเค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 เราก็แค่สับตีนแตกเท่านั้นแหละ อ่ะเอาหนึ่ง สอง รอบนี้ไอ้ตรง จับเวลามันจะต้องเปลี่ยนจากเจ็ดสิบหก กลายเป็นแปดสิบหรือเจ็ดสิบเก้าก็ได้ ไป โอเค โอเคโอเคโอเคเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ยอดเยี่ยมกระโดดกระโดด เราแค่ไม่ต้องสนใจเราแค่ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไปมองมันสิ่งที่เราต้องทำคือสู้ปะกี้กาสู้ปะกี้กาสู้ปะกี้กาและขาหลอดไฟเท่านั้นมันมาเลย อี สู้ปะกี้กาวู้ วู้รอตัว รอตัวไปกันต่อไปกันต่อ เย้บอย เอาเร็วเร็วเร็วเกมไม่เริ่มกระตุกแล้ว สู้ปะกี้กา ยี่ โอเค เจ็ดเท่าไหร่ไม่รู้ เย้ยอย่ามองอย่ามองอย่ามอง เออวู้ไปแล้วไม่มองไม่มอง มองก็โง่แล้ว รอบนี้เมย์ชมพูมาแล้วไอชิบหาย บาประตูบาประตูห้องไหนห้องไหน เฮ้ยห้องนู้นห้องนู้นโอ้ยเฮ้ย ไปกันต่อไปกันต่อ อย่าบอย เปิดประตูเปิดประตูบาประตู โอ้ย มาอีกแล้วรอบนี้มันมาแบบนี้ไม่ไม่ อย่าคุณโซ โซเลย โอ้มาอีกแล้ว ห้องที่มีแสงห้องที่มีแสงย่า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  ย่าบอย วู้ เฮ้ย <laughs> มาอยู่บ้านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้มีอะไรอ่ะ อันหนึ่งด้วย โอเค อันนี้คืออะไร ฮะ อ๋อ ถ้าเจอนั่นให้หลบ อ่าบานประตูให้หลบใช่ไหม โอเค แล้วอันที่สองอะ ฮะ ฮะ อ๋อ รอบนี้คือมึงให้กูฟังเสียงเหรอ เฮ้ย เอาจริง คืออะไรอ่ะ เข้าไปคือเราตาย เราต้องฟังเสียง จะมีประตูหลอกเหรอ เข้าไปแล้วมันต้องเจอตัวนี้ กับไอ้นี้คือกูไม่เข้าใจ มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษอะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก แล้วตอนนี้ เฮ้ย ท่านผู้ชม นี่ก็สิบนาทีแล้ว เรามาไกลแล้ว อ้าวสามสองหนึ่งเริ่ม โอ้ยบัตรตูปลอมแท้เนาะ ฮะ คืออะไร ทำไมมันถึงมีห้องตรงนี้ ไม่รู้ผมต้องฟรีเต็มละละ เฮ้ย เออ นั่นแหละยอดเยี่ยมไป เฮ้ยด้านล่าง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  โอ้ยเวลา เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ดีที่เราเลี้ยวทัน โอ้ฟุกเมื่อกี้ฟุกล้วนๆ เฮ้ย เออ โอ้ยนะโอ้ยเชี่ยอะไรวะ เอ้าฮะ เอ้า อะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ What อ๋อ ตัวอะไรอีกอ่ะ แล้วมัน save ไหมอ่ะขอดูก่อนดิ มัน save ไหม save ผมขอร้อง อย่าบอกมันมันไม่ save นะ อย่าบอกนะ โอ้ ตายแล้ว มันไม่ save โอ้ให้ตายเถอะจอร์จให้ตายเถอะ โอ้รอบนี้กูจะรับมือไงไหววะ เออกูจะบ้า ลูกปะกี้กา วิ่งเลยกูสับนี่แตกเลยน้องเปิดไฟเปิดไฟ โอเคอันที่หนึ่ง อันที่สองและอันที่สาม ไป เดี๋ยวอะไรต้องไปหลบหาที่ไฟเราต้องไปหลบ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชมมันมาแล้ว มีที่หลบบอยมี โอเคไป วู้ ย โอเค โอเครอบนี้ speed run ready go โอเคโอเค รอบนี้เกมไว้อยู่เกมไว้อยู่ ขึ้นลงขึ้นลงเออ super giga เปิดประตูบานที่หนึ่งสองและก็เอ้ยโอ้แล้วก็สาม เฮ้ย เออรอบนี้แหละมันไม่มาแต่รอบนี้มาแล้วโอเค โอเคโอเค โอ้ปะกี้กะอ่ะ เฮ้ยโอเคพอแค่นี้พอแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราไปไกลแล้วโอ้คลิปนี้มีแค่สิบสี่นาทีเอง <laughs> อย่างชอบเลย โอเคโอเค โอเคพอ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 ไอ้ที่แม่งไปเจอตัวหลังๆมันโคตรเหนื่อยเลย โอเค โอเคท่านผู้ชมขอดูสถิติหน่อยใช่ไหมโอเคโอ้โหไปร้อยสามแล้ว เชี่ยจำนวนห้องทั้งหมดที่แม่งน่าจะเข้าเข้าออกได้มั้งหรือเปล่าวะนั่นใช่ไหมจำนวนห้องเนี่ยห้าร้อยห้าสิบแปด โอ้โหโอเคครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Nefuma JoBun กันด้วยนะครับกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดติดตามกดติดตามถ้าคุณชอบช่องนี้และกดแชร์ให้ไปถึงต่างมิติกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไปละ วันนี้ก็ขอมาสนุกแค่นี้กันก่อนนะ เพราะไม่ไหวแล้วเหนื่อย เหนื่อยจริงๆไปละ